รสชาติของน้ำซุปจะแบบเข้มข้นมาก มันเผ็ดร้อน เครื่องจะแน่น
เรารับรองว่าเราไม่ข่าว
รับรองความอร่อย
สวัสดีครับผมชื่อชัยครับ
อ๋อ นี่ที่นั่นค่ะ เรียกนันก็ได้ เป็นเจ้าของร้าน สามสิบหก โภชนา แรกเริ่มแล้วก็ขายแต่ข้าวมันไก่อย่างเดียว ลูกค้าก็เริ่มรู้จัก
ค่อยๆ
แล้วก็เลยเริ่มมีเมนูอื่นๆขึ้นมา ก็อย่างพวกต้มเลือดหมู
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู หรือข้าวคลุกกะปิ หลักๆก็คือจะเป็นข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ต้มเลือดหมู
ร้านก็เปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
เมื่อก่อนนี้เรายังไม่ได้ขายของ แล้วก็เคยไปกินพวกต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บพวกเนี้ย แล้วก็รู้สึกชอบน้ำซุปของที่เขาขายกันที่แบบดังๆเนี่ย อย่างเยาวราชเนี่ย แล้วก็จะเผ็ดร้อนใช่ไหม เราก็เลยมาทำของเราเอง
ผมชิมมาทุกอย่างอ่ะอันไหนอร่อยผมก็ไปกินเรื่อยเขาทำผมมาชิมแล้วอร่อยผมก็จะให้เขาทำ
น้ำซุปเราก็จะเน้นพริกไทย แล้วก็จะต้องมีความร้อนอยู่ตลอดเวลา เพราะคนจีนจะชอบเผ็ดร้อน ก็เลยต้องใช้เตาถ่าน เตาถ่านมันจะแบบคือมันจะร้อนระอุตลอดเวลา
อ่า
มันไม่เหมือนเตาแก๊ส
อันนี้ค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนมันจะอร่อย
ส่วนเครื่องในนี่เราก็สั่งเจ้าประจำอ่ะ เขาจะไม่แบบเอาของค้างให้เราเงี้ย มันก็จะแบบสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่น เครื่องในนี่ถ้าทำไม่ดีมันจะมีกลิ่น มีเลือด มีไส้ เซียงจี้ กระเพาะ หัวใจ ตับ ลิ้น แล้วก็หมูกรอบ หมูกรอบนี่ก็จะเป็น
อ่า
signature เลย ขายไม่ได้ เพราะลูกค้าชอบ กินแล้วแต่ละคนก็ชอบหมูกรอบ เพราะว่ามันกรอบ ก็จะมีเสริมเป็นพวกข้าวขาหมูและข้าวคลุกกะปิลูกค้าถ้ากินกับเราบางคนชอบกินเล้งก็จะขอเล้ง กระดูกเล้งที่มันจะเป็นท่อนใหญ่ๆ ก็ต้องเอามาเคี่ยวสักสองชั่วโมง จะได้รสชาติของน้ำซุป แต่ก็ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเราจะใส่เยอะขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
อ่า ขอเชิญทุกคนนะฮะที่จะมาชิมอาหารเนี่ยนะผมก็คิดว่าร้านผมก็อร่อยอ่ะอาจารย์รับรองอ่ะทั้งสะอาดทั้งอร่อยแล้วกันนะฮะ
น้ำซุปเราก็จะจัดจ้านเครื่องแน่นให้มากเป็นพิเศษรับรองความอร่อยถ้ามาชิมแล้วก็จะไม่ผิดหวัง
อ่า